เรื่องราวของหญิงโสดจอมเพี้ยนที่มีชื่อว่าซาโยโกะ โดยมีอาชีพให้เช่าแมว เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ซาโยโกะกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน แมวจรจัดตัวหนึ่งก็ได้มาหาเธออีกแล้ว พวกมันมักจะมาหาเธออยู่เป็นประจำ และซาโยโกะก็มักจะพกปลาแห้งไว้ติดตัวตลอด เพื่อให้พวกมันได้กิน เธออาศัยอยู่เพียงคนเดียว เพราะย่าของเธอนั้นเสียไปเมื่อสองปีที่แล้ว ซึ่งคุณย่าและเธอน่ะต่างก็มีอะไรบางอย่างที่สามารถดึงดูดให้พวกแมวเข้ามาหาเหมือนกัน แต่สำหรับผู้ชายนั้นกลับไม่มีใครเข้ามาหาเธอเลย แล้วซาโยโกะก็ได้ออกไปเข็นรถเพื่อหาคนเช่าแมว เหมือนกับที่เธอเคยทำทุกวัน ระหว่างที่เดินเข็นไปเรื่อยๆ ก็มีคุณยายคนหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อจะขอเช่าแมว แล้วคุณยายคนนั้นก็ได้ถูกใจแมวแก่ตัวสีส้ม แต่ซาโยโกะก็ได้บอกว่าก่อนที่จะให้แมวไปจะต้องผ่านการทดสอบก่อน ซึ่งเธอจะไปตรวจดูที่บ้านว่าเหมาะสมที่จะเลี้ยงพวกมันไหม และดูว่าคนที่จะเช่าไปน่ะดูแลมันได้ดีหรือเปล่า เมื่อไปถึงที่บ้านยายคนนั้น ซาโยโกะก็ได้เห็นรูปแมวเก่าของยายที่มีตัวสีส้มเหมือนกัน แล้วยายก็ได้บอกว่ามันมีชื่อว่าโมโมโกะ เป็นเพื่อนสนิทของยายเอง แต่ว่ามันได้ตายไปเมื่อปีที่แล้ว และเมื่อซาโยโกะเห็นว่าคุณยายคนนี้เป็นคนรักแมว ก็เลยยอมให้ผ่านการทดสอบ แล้วคุณยายก็ได้เซ็นสัญญาเช่าแมว ซึ่งยายก็เขียนเอาไว้ว่าจะเช่าจนกว่าเธอจะจากไป เพราะยายจะได้ตายอย่างสงบ พอเขียนเสร็จคุณยายก็ถามราคา แล้วซาโยโกะก็ยกนิ้วชี้ขึ้นมา ยายก็ถามต่อไปว่า หนึ่งหมื่น เยนเหรอ ซาโยโกะก็บอกไม่ค่ะ ยายก็ถามกลับไปว่า หนึ่งแสน เยนเหรอ ซาโยโกะก็บอกว่าแค่พันเยน เมื่อยายได้ยินก็ตกใจ แล้วถามว่าเงินแค่นี้พอใช้เหรอ ซาโยโกะก็ทำหน้างงกลับไป แล้วถามคุณยายต่อว่า เธอดูเหมือนคนไม่มีเงินใช้งั้นเหรอ แล้วคุณยายก็ตอบมาว่าเหมือน ซาโยโกะก็เลยบอกคุณยายไปว่า เธอยังมีงานอื่นอยู่อีก นอกจากธุรกิจเช่าแมวแล้ว เธอก็ได้เล่นหุ้น และซื้อขายในราคาหลักล้านทุกวันเลย แล้วซาโยโกะก็ได้ขอตัวกลับบ้าน พอตกกลางคืนเนี่ย เธอก็ได้เล่นหุ้นจริงๆด้วยล่ะ ทีแรกก็คิดว่าโกหกยายไปเฉยๆ แล้วพอเช้าอีกวันหนึ่ง ป้าข้างบ้านก็ได้โผล่มา แต่ดูยังไงมันก็เป็นผู้ชายนี่หว่า ป้าคนนั้นก็ได้บอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยซาโยโกะเกิดเป็นตั๊กแตน มันเลยเป็นสาเหตุที่พวกแมวถูกดึงดูดเข้าหาเธอ มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ แล้วป้าคนนั้นก็ได้เดินจากไป สักพักหนึ่งก็มีคนโทรมา ซึ่งคนที่โทรก็คือหลานชายของยายที่เช่าแมวไปเมื่อวาน เมื่อซาโยโกะไปถึงที่บ้านก็ได้พบกับหลานชาย แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาแมวตัวนั้นกลับไปที เพราะเขาน่ะแพ้ขนแมว ทำให้ซาโยโกะต้องเอาแมวตัวนั้นกลับมาที่บ้าน เช้าวันต่อมา แมวตัวใหม่ก็ได้มาหาเธอที่หน้าบ้านอีกแล้ว ซาโยโกะก็เลยเอาอาหารให้มันกิน แล้วก็ออกไปเข็นรถเพื่อหาคนเช่าแมวตามเคย ระหว่างเดินไปเนี่ยก็ได้เจอกับชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นก็จะมาขอเช่าแมว และก็เหมือนเดิม ก่อนที่จะผ่านการทดสอบ ซาโยโกะจะต้องไปขอดูที่บ้าน พอไปถึงเนี่ยชายคนนั้นก็ได้คุยเรื่องครอบครัวของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะจากครอบครัวมาเพื่อทำงาน และตอนนี้เขาก็เหงาอยู่ อยากจะมีแมวไว้เป็นเพื่อน เมื่อซาโยโกะเห็นว่าชายคนนั้นรักแมว ก็เลยยอมให้ผ่านการทดสอบของเธอ แล้วชายคนนั้นก็ได้เซ็นสัญญาเช่าแมว ซึ่งเขาก็เขียนเอาไว้ว่าจะขอเช่าจนกว่าจะได้กลับไปหาครอบครัว เมื่อเซ็นสัญญาอะไรเสร็จแล้ว ชายคนนั้นก็ได้ถามราคา แล้วซาโยโกะก็ได้ยกนิ้วชี้ขึ้นมา ชายคนนั้นก็ถามกลับไปว่า หนึ่งหมื่น เยน หรือว่า หนึ่งแสน เยน ซาโยโกะก็ได้บอกว่าแค่ หนึ่งพัน เยน เมื่อชายคนนั้นได้ยินก็ตกใจ แล้วถามกลับไปว่าเงินแค่นี้เธอพอใช้เหรอ ซาโยโกะก็ถามกลับไปว่าแล้วเธอดูเหมือนคนไม่มีเงินพอใช้อย่างนั้นเหรอ ชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ ซาโยโกะก็เลยบอกไปว่าเธอยังมีงานอื่นอีกนอกจากเช่าแมว ตอนนี้เธอกำลังเป็นหมอดู เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันเล่นหุ้นไม่ใช่เหรอวะ แล้วชายคนนั้นก็ได้บอกว่างั้นช่วยดูดวงให้เขาหน่อย แต่ซาโยโกะก็ได้บอกไปว่าเธอมีคิวอยู่แล้ว และคิวของเธอก็ยาวมากเลย คุณน่ะไม่จำเป็นต้องดูดวงหรอก เพราะคนที่จะมาดูดวงกับเธอคือคนที่ต้องเศร้ามากๆ แล้วซาโยโกะก็ได้ขอตัวกลับบ้าน พอตกตอนเย็นเนี่ยก็ได้มีคนมาดูดวงกับเธอจริงๆด้วยล่ะ แถมคิวนั้นก็ยาวมาก สรุปมันทำอะไรกันแน่วะ แล้วในเช้าวันต่อมา ป้าข้างบ้านก็โผล่มาอีกแล้ว และก็เหมือนเดิม ป้าก็บอกว่าชาติที่แล้วซาโยโกะเกิดเป็นตั๊กแตน เลยทำให้พวกแมวเข้ามาหาเธอ แล้วป้าคนนั้นก็เดินจากไป นี่มันหนังเชี่ยอะไรวะเนี่ย และสักพักหนึ่งก็ได้มีคนโทรมา และคนที่โทรมาก็คือชายที่เช่าแมวไปเมื่อวาน พอไปถึงที่บ้านของชายคนนั้น เขาก็บอกว่ายกแมวให้กับเขาเถอะ เพราะว่าเขาจะต้องกลับไปหาครอบครัวแล้ว แต่ไม่อยากจากแมวตัวนี้ไป และซาโยโกะก็ได้เห็นว่าชายคนนี้น่ะรักแมวมาก เธอก็เลยยอมยกแมวให้กับเขาไป พอวันต่อมาซาโยโกะก็ได้ไปที่ร้านเช่าแมวแห่งหนึ่ง เพื่อจะขอเช่าแมว พอถามว่ามีแมวอะไรบ้าง พนักงานก็ได้บอกว่าแมวมีอยู่สามคลาส คือคลาส A ราคา หนึ่งหมื่น เยน คลาส B ราคา เจ็ดพัน เยน และคลาส C ราคา ห้าพัน เยน ซึ่งคลาส A จะเป็นแมวสายพันธุ์คุณภาพและฝึกง่าย ส่วนคลาส B คือแมวบ้านธรรมดาที่ถูกฝึกมา และคลาสสุดท้ายคือคลาส C มันเป็นแมวพันธุ์ผสม ซึ่งมันก็คือแมวจรจัด แล้วซาโยโกะก็บอกพนักงานว่า เธอต้องการแมวจรจัดคลาส C ที่มีสายพันธุ์ของคลาส A พนักงานก็บอกว่าได้ แล้วพอเอาแมวตัวนั้นมา มันก็คือแมวของซายาโกะที่มีชื่อว่าอูตามารุ และทันใดนั้นซายาโกะก็ได้ตื่นขึ้นจากความฝัน หนังอะไรวะเนี่ย และในเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนมาก อากาศร้อนแบบนี้ทำให้ซายโกะอยากออกไปเที่ยวฮาวาย แต่ว่าเป้าหมายอย่างแรกของเธอจะต้องหาแฟนให้ได้ก่อน แล้วเธอก็เลยเขียนเป้าหมายติดฝาผนังเอาไว้ หลังจากนั้นซายโกะก็ได้ออกไปเข็นรถเหมือนเดิม แต่ว่าอากาศร้อนแบบนี้ทำให้ไม่มีใครออกมาเดินตามถนน เธอก็ได้เดินไปเรื่อยๆ จนเจอกับป้ายที่เขียนว่าลุ้นตั๋วเที่ยวฮาวาย พอเข้าไปในนั้นก็ได้เจอกับพนักงานที่อยู่ในความฝันของซายาโกะ แต่ว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านเช่าแมว แต่เป็นร้านเช่ารถ ซายาโกะเนี่ยก็บอกว่าอยากจะไปเที่ยวฮาวาย พนักงานก็บอกว่าจะต้องเช่ารถก่อนถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นตั๋ว ซายาโกะก็เลยยอมเช่ารถ แล้วพนักงานก็ได้แนะนำรถของทางร้าน ซึ่งมันมีให้เลือกทั้งหมด สาม คลาส คือคลาส A ราคาหมื่นเยน คลาส B ราคา เจ็ดพัน เยน คลาส C ราคา ห้าพัน เยน เหมือนความฝันเป๊ะเลย ซายาโกะก็ถามพนักงานกลับไปว่า แล้วคุณอยู่คลาสอะไร คุณเห็นฉันอยู่ในคลาสอะไร พนักงานก็เออแดกสิครับ ไม่ใช่แค่พนักงานหรอก ผมก็เออแดกเหมือนกัน หนังเชี่ยอะไรวะเนี่ย แล้วทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกัน พนักงานก็เล่าเรื่องของเธอให้ซายาโกะฟัง พอซายาโกะได้ฟังก็ถามพนักงานกลับไปว่า เธอเหงาใช่ไหม ถ้าเหงาก็เช่าแมวของฉันสิ แล้วมันจะช่วยแก้เหงา และยังบอกอีกว่าทั้งรถหรูทั้งแมวมีสายพันธุ์ ถึงมันจะมีราคา แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือสิ่งที่เรารัก แม้สิ่งนั้นจะมีราคาแพง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้รักมัน มันก็ไม่มีคุณค่าสำหรับเรา พนักงานเมื่อได้ฟังก็ซึ้งกินใจ และชวนให้ซายาโกะกินโดนัทด้วยกันกับเธอ ในระหว่างที่กำลังกินโดนัทอยู่นั้น พนักงานก็หันไปเห็นแมวสามสีตัวหนึ่ง แล้วมันก็ถูกใจเธอมาก พนักงานก็เลยจะขอเช่าแมวสามสีตัวนั้น แล้วซายาโกะก็ยื่นใบสัญญาให้ พนักงานเนี่ยก็ได้เขียนไปว่าจะขอเช่าแมวจนกว่าจะได้พบใครสักคน พอถามราคาซายาโกะก็บอกว่าเธอแบ่งโดนัทให้ฉันกิน งั้นฉันไม่คิดราคาก็แล้วกัน พนักงานก็เลยถามกลับไปว่า แน่ใจเหรอ เธอมีเงินพอใช้หรือเปล่า สายาโกะก็เลยบอกไปว่า เธอยังมีงานอื่นอยู่อีกนอกจากเช่าแมว พอพนักงานถามไปว่างานอะไร เธอก็บอกว่าตอนนี้เธอกำลังทำเสียงประกอบรายการทีวีอยู่ เอาอีกละ งานใหม่มาอีกละ แล้วพนักงานก็เอากล่องจับสลากให้ซายาโกะจับ แต่ว่าเธอก็จับไม่ได้รางวัล หลังจากนั้นซายาโกะก็ได้ขับรถที่เช่ากลับไป พอตกกลางคืน เธอก็ได้มาอัดเสียง เพื่อประกอบในรายการทีวี มันเป็นเรื่องจริงหรือวะเนี่ย พอเช้าวันต่อมา ป้าข้างบ้านก็โผล่มาอีกแล้ว แต่ในครั้งนี้เขาไม่ได้พูดเรื่องชาติที่แล้วของซายาโกะ แล้วป้าเนี่ยก็เดินจากไป ในระหว่างนั้นก็มีโทรศัพท์โทรมาอีกแล้ว ผมขอเดาว่าเป็นพนักงานเช่ารถ นั่นไงกูว่าละ พอซายาโกะไปถึงที่ร้านเช่ารถเนี่ย พนักงานก็ได้บอกว่า เธอได้เช่ารถของร้านตัวเอง เพราะเธอเห็นตอนที่ซายาโกะขับรถออกไป แล้วเธอก็อยากจะขับบ้าง แต่พอมาจับรางวัล เธอก็จับได้ตั๋วเที่ยวฮาวาย แล้วเธอก็จะออกไปพรุ่งนี้แล้ว ก็เลยอยากจะฝากแมวตัวนี้ไว้กับซายาโกะก่อน ซายาโกะก็ยืนงงไปเลยล่ะครับ พอวันต่อมา เธอก็ออกไปเข็นรถเหมือนเดิม แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนเก่า เพื่อนคนนั้นก็พยายามจะมาทักเธอ แต่ว่าซายาโกะก็ไม่อยากคุยด้วย แล้วก็เดินหนีไป เพื่อนคนนั้นก็ตามมาถามเธอว่าจำไม่ได้เหรอ ฉันชื่อโยชิซาวะไง อยากจะขอเช่าแมว แต่ซายาโกะก็ไม่ยอมให้เช่า แล้วเธอก็เดินกลับบ้านไป พอไปถึงที่บ้านเนี่ย โยชิซาวะมันก็ตามมาด้วย มันบอกว่าจะมาขอเช่าแมวตัวเมีย แต่ซายาโกะเนี่ยก็รู้ดีว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมันชอบพูดโกหก แต่โยชิซาวะมันก็ได้บอกว่า บางครั้งคนโกหกน่ะก็เหงาเป็นเหมือนกันนะทำให้ซายาโกะยอมมาคุยด้วย ระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยอากาศมันก็ร้อนมาก โยชิซาวะมันก็บอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องกินเบียร์สิ แต่ซายาโกะบอกว่าเธอไม่เคยกินเบียร์ แล้วโยชิซาวะก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมา แล้วเขาก็ลุกไป เวลาผ่านไปสักพัก โยชิซาวะก็เดินกลับมาพร้อมกับเบียร์ แล้วให้ซายาโกะได้ลองกิน และก็ดูเหมือนว่าเธอจะชอบมันซะด้วย แล้วทั้งสองคนก็ได้คุยเรื่องในสมัยก่อน คุยกันได้สักพักหนึ่ง ซายาโกะก็ถามว่าตอนนี้โยชิซาวะทำงานอะไร มันก็บอกว่าตอนนี้มันเป็นขโมย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ เมื่อคุยกันจบแล้วเนี่ย โยชิซาวะก็บอกว่าจะต้องกลับแล้ว แต่ทันใดนั้นเขาก็บังเอิญไปเห็นป้ายของซายาโกะที่เขียนว่าปีนี้จะต้องแต่งงานให้ได้ ซายาโกะก็เขินแล้ววิ่งไปเอาตัวบังป้ายเอาไว้ แต่พอหันกลับมาอีกครั้ง โยชิซาวะมันก็ได้หายไปแล้ว พอตกตอนเย็นเนี่ย เธอก็ได้กินเบียร์ที่เพื่อนซื้อมาทิ้งเอาไว้ แต่ว่าทันใดนั้นก็ได้มีคนมาเคาะประตูบ้าน พอเปิดไปดูก็เจอกับตำรวจ ตำรวจเนี่ยก็ตามหาโยชิซาวะอยู่ เพราะว่าเขาได้ไปขโมยเบียร์มา สรุปอาชีพขโมยของมันก็เป็นเรื่องจริงสินะ พอเช้าวันต่อมาเนี่ย ซายาโกะก็นั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วป้าก็โผล่มาอีกแล้ว ป้าก็ถามว่าผิดหวังอีกแล้วสินะ แล้วก็โยนอะไรบางอย่างมาให้กับเธอ แล้วป้าก็เดินจากไป หลังจากนั้นซายาโกะก็ได้ออกไปเข็นรถเช่าแมวอีกครั้ง ระหว่างที่เดินไปก็ได้มีเด็กคนหนึ่งมาหยุดรถของเธอ แล้วบอกว่าเอาแมวให้มันตัวหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยมันก็ทำท่าอวดดีเหมือนกับนักเลง พอซายาโกะได้เห็นหน้ามันก็ถามกลับไปว่ากำลังเหงาอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงได้มาเช่าแมว ถ้าเหงาแล้วก็ระบายมันออกมาได้นะ แล้วไอเด็กคนนั้นมันก็ทำเป็นปากแข็ง หลังจากนั้นซายาโกะก็บอกว่ามากอดเธอเลย แล้วร้องไห้ออกมา ทันใดนั้นสีหน้าของเด็กคนนั้นมันก็เริ่มเหมือนกับจะร้องไห้ แล้วมันก็เดินเข้ามาหาซายาโกะ แต่ซายาโกะก็บอกว่าเธอแค่ล้อเล่นเฉยๆ แล้วหนังก็ได้จบไป ดูเหมือนหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสอนให้รู้ว่ามีคนมากมายที่เหงาเกินที่จะพูดมันออกมาตรงๆ พวกเขาเหล่านั้นมีความเศร้ามากมาย เกินที่จะเอาชนะมันได้ ดังนั้นซายาโกะก็เลยเอาแมวมาให้พวกเขาเช่า เพื่อให้พวกแมวได้เข้ามาเติมเต็มรูในหัวใจของคนพวกนั้น ดูไปดูมามันก็ซึ้งอยู่นะเนี่ย แล้วถ้าหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย แต่สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ ป้าคนนั้นมันเป็นใครวะ